ผมชอบไฟไหนรู้ไหม ไฟที่เขาเจอกับ หลวงจีนจากประเทศจีนน่ะ อี้หลง
เออ
อี้หลงเนี่ยถ้าอยู่ในเส้าหลินเขาอาจจะเป็นศิษย์เอกเขาอาจจะเป็นแบบว่าเหมือนที่เราดูในหนังจีนเนี่ยหลวงจีนเส้าหลินผู้แข็งแกร่งวิชาหัวเหล็กวิชาคางเหล็กวิชาอะไรเหล็ก ทนมือทนตีนน่ะ ทนมือทนตีน เขาอยากเจอกับบัวขาวแล้วเขาอยากเจอกับบัวขาวมานานแล้วคู่นี้จ้องจะล่อกันนานแล้วเขาอยากเจอเขาบอกเขามั่นใจ
อืม
ศิลปะการต่อสู้เขามั่นใจว่าเส้าหลินเนี่ยไม่เป็นรองมวยไทยหรอก
อืม
วิชากังฟูเส้าหลินเนี่ย ส่วนไทยเนี่ยมีบัวขาวเป็นมวยไทยฮีโร่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของมวยไทยบัวขาวนั้นแล้วคู่นี้เจอกันเนี่ยมันวัดศักดิ์ศรีเลยว่าระหว่างเส้าหลินกับมวยไทยเนี่ย อะไรมันจะแน่กว่ากันเนี่ย
เออ
แล้วคู่นี้เจอกันที่ประเทศจีนเขาเรียกว่าศึกว่าศึกในศึกเขาเรียกว่า super fight
เออ
ในทวีปมันวัดฝีมือกันไปเลยระหว่าง มวยไทยกับเส้าหลิน พอชกกันจริงๆเนี่ยยกแรกเนี่ย ไอ้อี้หลงเนี่ย มันเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรง
อืม
แม่งเตะบัวขาวล้มหลายครั้งเลย
อืม
ราคาปั่นป่วนแล้วนะความเฮ้ยมันได้เหมือนกันมันเตะขาล้ม
เออ
<laughs> พอสักพักบัวขาวจับทางได้มวยไทยก็คือมวยไทย
อืม
อี้หลงนี่สะง่องเลยอี้หลงนี่โดนแบบยับอะ
อืม
ถึงกับหน้าอกเดาะ
อืม
จมูกหัก
อืม
จมูกนี่ไม่ได้หักด้วยหมัดนะ หักด้วยตีนเนี่ย บัวขาวถีบหน้าอี้หลงอ่ะ ผมดูตอนนั้นผมดูผมดูอยู่ในเรือนจำดูอยู่ดูถ่ายทอดสดอยู่โซเชียล
เออเออเออ เออ
วันนั้นผมดูนะบัวขาวนี่บาปมากเลย
อืม
ซ้อมพระ ซ้อมหลวงจีน เตะพระซะจมูกหักโอ้โห บัวขาวบาปเล่นพระซะยับเลย
โอ้
สรุปอี้หลงสู้ไม่ได้
อืม